สวัสดีครับทุกท่านวันนี้อยู่กับผมเมโลดี้คนเดิมนะครับผมวันนี้มาสู่กับ Line Get Rich หรือว่าเกมเศรษฐีนะครับผมเมื่อกี้ก็เพิ่งอัปเดตนะครับผมไม่รู้ว่าอัปเดตเป็นอะไรนะครับผมก็ถ้าอัปเดตมาเป็นของดีก็อืมโชคดีไปอย่างนะครับผมวันนี้อัปเดตเป็นอะไรไม่รู้เนี่ยเออโดรนสร้างโล่ ซับเอ่อสร้างโล่คือชาร์จโล่สับเปลี่ยนตำแหน่งหลุมดำและหลุมขาว มันมาแล้วเหรอถามจริงอ่ะเฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวมันมามันมันมันต้องมาวันอังคารไม่ใช่เหรอทำไมมันมาวันเนี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันก็ไม่ใช่แล้วนะเอาจริงๆคือเอ้ยเดี๋ยวเอาจริงๆนะคือแบบ มันมันผิดเวลาป่ะ มันมาผิดเวลาเกินไปเปล่าพูดถึงอะเดี๋ยวรีมันน่าจะหมดแล้วใช่ไหมเออรีมันหมดแล้วอ้าวมาผิดเวลาเดี๋ยว จะบอกนะ ว่าเวนนี้ให้เราสุ่มหา นะครับผมโอ้โห เดี๋ยววิธีหาก็เอาแล้ว เอาแล้วโอ้ยผมพูดเลยผมหาแน่นอนจี้ชิ้นนี้อย่างน้อยคือแบบเอามากันตายหรือว่าเอามาแบบมาเล่นกับ นี่นิมิออนได้เนาะเนี่ยเล่นกับมิเมียนได้นะครับผมมาดูจี้เครื่องรางก่อนนะครับผมว่าจี้เครื่องรางจี้ชิ้นนี้ทำอะไรได้นั่น กันนะครับผมพูดได้เลยว่าเยี่ยมมากเพราะว่าเคยเจอโดนมาแล้วแบบโอ้โห โคตรแสบแบบเป็นจี้ที่แบบใครพกหลุมดำไปนะตายอะบอกเลยมีตายนะครับผมมาดูความสามารถพิเศษนะครับผม เมื่อเริ่มต้น turn ของฉันโอกาส เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ชาร์จโล่และสามารถชาร์จสูงสุดได้หนึ่งครั้งเมื่อฝ่ายตรงข้ามโจมตีจะใช้โล่เป็นตัวป้องกันคือโล่จะสามารถป้องกันการคุมเต๋าการ เอ่อการทำลายเต๋าคือการได้ทุกอย่างอะ ยกเว้นกรงขังอะแค่นี้แหละนะครับผมแล้วก็เมื่อฝ่ายตรงข้ามติดตั้งหลุมดำโอกาส เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ สลับเปลี่ยนหลุมดำเป็นหลุมขาวซะโอ้โหโคตรสุดๆกูต้องหาแล้วอยากได้อยู่ดีเลยเนี่ยไม่มีเมียต้องใช้เนี่ยเดี๋ยวผมเอามาเปลี่ยนเป็นแบบ มาใส่แทนกับดักสปายอ่ะเออพูดเลยว่าเยี่ยมมากพูดเลยว่าเยี่ยมมากนะครับผม โอเคส่วนวิธีการหาก็รู้สึกให้ใช้แค่ ใช้ S สี่ อันสามารถแลกโดรนสร้างโล่ได้สะสม A นะครับสะสมโดรนสีเงินเป็นสีน้ำเงินนะครับผมก็อย่างน้อยสองชิ้นสะสมโดรนสีแดงสองชิ้นและสะสมโดรนที่ยังสร้างไม่เสร็จอีกสองชิ้นด้วยกันนะครับผมเพื่อ แลกแสงโดรนสร้างโล่นะครับผมสะสมแสงโดรนสร้างโล่สี่ชิ้นด้วยกันนะครับผมเพื่อแลกเป็น S นะครับผมโดรนสร้างโล่เอาจริงๆนะโคตรอยากได้มันต้องแบบ มันต้องมีเนาะของมันต้องมีของมันต้องหาแล้วก็มีรวมไหมเดี๋ยวผมขอเช็คก่อนนะครับผมมันน่าจะมีรวมมาแหละเอาจริงๆนั่นไงมีรวมด้วยนะครับผมโอ้โหแต่ของรวมก็เฮ้ยมันก็ไม่ค่อยเกลือเท่าไหร่นะมีปืนฟองไข่มุกกับเข็มเจาะฟองเอ้ยยังโอเคยังพอได้อยู่ เหมือนกันนะครับผมโอเค มาเดี๋ยว เดี๋ยวผมขอไปก่อนละเพราะว่าเดี๋ยวผมขอทำการแบบว่าจบคลิปเพียงเท่านี้ครับผมพอดีก็น่าจะ หมดแล้ว ละกันนะครับผมโอเคซึ่งคลิปนี้ผมขอทำการจบเพียงเท่านี้ครับผมใครสนใจสามารถฝากกดไลค์ฝากกด sub และฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับผมถ้าเกิดผิดพลาดกันได้โปรดขออภัยยิ่งด้วยนะครับผมซึ่งคลิปนี้ไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย